สวัสดีครับ หลังจากเราเป็นจอมเวทแล้ว เรามาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริง แต่เห็นภาพมันสวย อ๋อ เป็นแนวเนื้อเรื่องแฮะ โอ้ มี HP อยู่ข้างบน โอเค continue เนาะ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายที่เต็มไปด้วยเลือด และการถูกจองจำมา ผู้คนรอบๆคุณ ตาม พวกเขามันพูดคนรอบๆคุณเนาะ มันซุบซิบนินทา แต่คุณน่ะ แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินพวกเขา เราจะฟังไหม หรือเปิดตา ต้องฟังก่อนดีกว่า อยากรู้ว่าเขาพูดอะไร คุณได้ยินเสียงของชายแก่คนหนึ่งพูดไว้ว่า ทหาร จากที่หนึ่งหล่นไหม้แล้วเหรอ ถ้าเขาถามฉันว่า ฟังต่อ ผู้หญิงตอบมาเนาะ โอ้พระเจ้า แปลไม่ได้อะ แปลไม่ถูก นี่มันช่างกล้าหาญนัก ฉันมั่นใจเลยว่า พวกเราอะ ต้องทำในส่วนของเขาให้ดี ฟังต่ออยากฟังมาก ใช่แล้ว พวกเราต้องช่วยไกด์แนวทางอนาคต เอาล่ะพวกเรา ถึงเวลาของอนาคตแล้ว เหมือนเขาพยายามช่วยเรา แล้วเหมือนเราจะเป็นตัวการสำคัญอะไรสักอย่าง ถ้าผมแปลไม่ผิด คนนี้เราลืมตาตื่นมาปุ๊บ เราเห็นคนสวมหน้ากากแบบหล่อเท่มา มองมาที่เรา เขาพยายามจะรักษาแผลเราอยู่เนาะ คุณรู้สึกเย็นแล้วก็เจ็บ เราจะถามอะไร 1 คุณเป็นใคร 2 เราอยู่ที่ไหน 3 เกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นผมเหรอ ถามว่าเขาเป็นใคร เราอยู่ที่ไหน ผมอยากรู้มากกว่าว่าตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา ผู้หญิงตอบมาว่า ไม่รู้จ้ะ อ๋อ เหมือนเป็นแบบ มันต้องกลัวไป หนุ่มทหารหนุ่ม สงครามจบลงแล้ว อันนี้คือส่วนคุณทำในส่วนของคุณไปแล้ว หลับตาลงแล้วเงียบไปซะ พวกเราจะรักษาแผลคุณให้ ไม่เอา เราอยากรู้ มองไปรอบๆ โอ้ เราก็จะ ร่างกายของเราเต็มไปด้วยเลือดและบาดแผลเนาะ ผู้ชาย2คนกับผู้หญิง1คน ยืนอยู่รอบๆเรา รอบเตียงเราเนี่ยแหละ พยายามเอาผ้าก๊อซ ผ้าก๊อซสีขาวมาทา มาพันแผลเรา โอเค แล้วเราก็จะรอดใช่ไหม เราจะลองลุกขึ้น หรือว่าเราจะลองหลับตาลง ประเด็นคือเราน่าจะเชื่อใจเขาได้ไหม น่าจะเชื่อใจได้นะ ลองดูก่อนนะเราไม่อยาก โอ้ เราลุกขึ้นไม่ไหว แผลคุณเจ็บมากเกินไปที่จะลุกขึ้น และดวงตาของคุณก็ เริ่มง่วงนอนแล้วท่านเราหลับไป ฝันดีคุณไนท์ โอ้ อ๋อฝันเหรอ เหมือนเราฝันเป็นแบบไฟไหม้เนาะ ความเจ็บปวดมันอยู่ในความทรงจำของเราเนาะ เป็นการสงครามอ่ะ ความทรงจำมันก็น่ากลัว เราได้ stack เวลเวลเวลด้วย ในดู character เราสิ อ๋อ ก็คือใส่หมวกไว้อยู่ โอเค ไม่มีอะไร เอาออกไป ก็มีของ มี skill ก็ใส่ไปแล้ว ไม่มี quest โอเค เมืองที่ถูกไฟไหม้ ผู้คนตายห่ากันหมด ท้องฟ้าน่ากลัวเต็มไปด้วยแสงไฟหรือความมืด ว่าจริงผมแปลมั่วนะ แต่ก็นั่นแหละ แม่น้ำย้อมไปด้วยสีเลือด โอ้ เลือดคนไหลเต็มที่เลยเนาะ คุณยืนอยู่ในเงามืดเนาะ น้องชายคุณอยู่ที่นั่น โอ้ เขาโดน โอ้โห เขาโดนไฟเผาเป็นศพ โอ้ ไปดูน้องก่อนดีกว่า เขาชื่อเลบบานาบ้า ถ้าเขาอายุน้อยกว่าเราประมาณปี 2 ปี แต่เขาก็ไม่เคย คำศัพท์เป็นยากมาก เอาละ เขาเป็นสวอตแมนสุดหล่อเท่ โอเค เราไปคุยกับน้องดีกว่า ไป น้องรักเป็นไงมั่ง บางอย่างมันจะเกิดขึ้นกับ อ้าว น้องสาว เรามีน้องสาวด้วย เธออยู่แถวนี้ ไม่นานมานี้ พวกเราต้องหาเธอ โอ้ โอเค เราจะไม่ลืม เราจะตอบไป แต่พวกเราต้องไปรายงานก่อน เฮ้ย ทำไมเราไม่ช่วยน้องก่อนน่ะ คำสั่นบ้าบออะไร ฉันเป็นทหาร แต่เธออะเป็นครอบครัวของเรานะเว้ย โอ้โห น้องเราพูดดีมาก ครอบครัวต้องมาอันดับแรก ถูกต้องไหม เราก็จะตอบอะไรอันดับแรก ข้อหนึ่งก็ถูกต้อง ครอบครัวต้องมาก่อน หรืออันที่สอง ไม่ หน้าที่ต้องมาก่อน หรืออันที่สาม อะไรก็ไม่สำคัญนะ ฉันคิดว่า พวกเรารอดมาได้ แต่ทหารก็รออยู่ พี่น้อง ครอบครัวสำคัญที่สุดครับสำหรับผม เป็นไงครอบครัวต้องมาก่อนปะวะ แล้วน้องชายเราก็ใจเย็นลง แล้วก็พยักหน้าให้เราเนาะ แล้วก็พูดว่า เธอนะ น้องเราอะ เป็น มีความหมายที่สุดในโลกแล้ว พี่รู้ใช่ไหมครับ เขาหายใจเข้าไปลึกๆ 2 ชั่วโมงก่อนหน้านี้นะ พวกเรายังหาน้องสาวอยู่ อ๋อ อ๋อ เหมือนเราจะไปหาน้องสาว แล้วจะกลับพาเธอกลับมาให้ปลอดภัย โอเค แล้วเธอพูดว่าไงมั่ง เธอพูดว่าจะไปพามาเรียมกลับมาเหรอ กลับมาที่บ้าน เธอต้องการที่จะหนีออกไปจากเมืองนี้เนาะ แล้วน้องเราก็บอกไปว่า มันไม่มีทางหรอกที่จะออกไปจากเมืองนี้ นี่มันเป็นตอนช่วงเช้าในตอนเย็น เอ้ย มันสายเกินไป ในเย็นตอนนี้แล้ว อะไรวะเนี่ยผมแปลไม่ได้เรื่องเลย ก่อนที่ อ๋อ ศัตรูจะบุกเข้ามาทางประตูหน้าเมือง มิเรียมพูดว่า เธอรู้มันก็รู้ฉันออก เธอบอกฉัน เธอบอกน้องเราเนาะให้รอไปตอนกลางคืน ตอนที่ตอนกลางคืน อ๋อ ก็คือประมาณว่าน้องเราอ่ะจะหนีออกเมืองนี้ เรานัดเจอว่าตอนนี้ เราต้องถามก่อนว่าน้องพูดอะไรไหม เธอวางแผนไว้ว่า จะหลบหนีไปที่ ฟลอเรเซียนนั่นแหละ เธอต้องการความปลอดภัย โอเค เราต้องปกป้อง อ่ะ จบยัง ใช่แล้ว ฉันถามเธอเกี่ยวกับเรื่องนั้น เธออยากทำหนังสือ อ๋อ หนังสือกับมนต์คัมภีร์ โดยธรรมชาติเนาะ แต่ว่าเหมือนเธอจะปิดบังอะไรเราไว้บางอย่าง งั้นเราจะไปเริ่มหาเธอจากที่ไหน กลับบ้านสิ ไปที่ Riverfront หรือบางทีอาจจะไปโอเชียน ซาริน เมืองนี้มันกว้าง แล้วอันที่แรกก็แบบ เธออยู่ที่ไหนก็ได้เนาะ หรืออันที่สอง พูดพอแล้ว เราไปหากันดีกว่า ไปหาเถอะ ก็ใช่ ถึงเวลาแล้ว เอาละ ตามทันเลยพี่ชาย ผมจะตามหลังพี่เอง โอ้โห เยี่ยมมาก แล้วเราก็จะตายก่อน โอ้โห โอเค ทีนี้คือ เราจะไปหาน้องเราจะเจอแต่ที่ไหน เราจะไปเริ่มหาน้องจากที่ไหนเหรอ Riverfront ไหม เขาบอกอยู่นี่ว่าอาจจะเป็น Riverfront หรือเป็น Ocean ก็ได้ ถ้าตามความคิดผมเนี่ยนะ ไปที่แม่น้ำก่อน แม่น้ำก่อนละกัน ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเราเดินมา ต๊อกติ๊กต๊อกติ๊ก พื้นที่มืดๆ น่ากลัวน่ากลัว โอเค เราลองฟันแล้วดูสิ ได้ยินเสียงไหม โอ้ เราได้ยินเสียงหวาดกลัว เป็นเสียงเล็กๆเนาะ อาจจะเป็นเสียงของน้องเราก็ได้ โอ้ เป็นเสียงเด็ก เราลองดูรอบๆก่อน เผื่อมีคนอยู่ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ มันอันตรายเนาะ มันเหมือนจะไม่มีอันตราย แต่เราต้องดูข้างบนด้วย มองไปข้างบนครับ มีเขาจุดธนูไฟเลนมาอยู่ อ้าว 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 เราต้องใจเย็นเลย เราต้องใจเย็นเลยนะครับ จังหวะนี้ เขาเล่นธนูลงมาแล้วครับ อยู่ตรงดาบ อยู่ตรงหอดาบฟ้า เราควรทำอย่างไรดี หาทางรอด หรือว่ามุ่นหน้าไปที่ Riverfront ไป มุ่นไปเลย อยากจะเดินจะมุ่นไป เราไปที่ Riverfront แบบเงียบๆ เอาจริง แม่แปะไม่รู้เรื่องอะ มันไม่มีสู้เลย เราข้ามไปเลย ไป คือตอนนี้ผมแบบกดยับหมด กดยับหมดไม่สนลูกใคร คุยกับน้อง คุยกับไป คุยไป คุยไป ข้ามแม่น้ำด้วย ข้ามแม่น้ำ ตอนนี้คือผมกดมั่วแล้ว คือผมไม่ไหวแล้ว ผมแบบอยากสู้อ่ะ มันไม่มีอะไรเลย โอเค <laughs> บ้าไปแล้ว ทำไมเราสู้อะไรไม่ได้เลย เราตอนนี้คือแบบเรา อุ้ย ฆ่าใคร อ้าว สู้แล้ว ไม่รู้ สู้เลย อยากสู้มานานแล้ว นี่ใช้ skill ครับ แล้วก็โจมตีต่อ เหมือนเราจะได้3 action เนาะ อันนี้คือทำอะไรได้ ฮิวเลือดมั้ง ใช้ท่ามันตายก่อน 12 attack ไป เรียบร้อย วางดาบลง โอเค เราสู้ชนะแล้ว เพราะฉะนั้น จบไปเพียงแค่นี้ <laughs> เกม เราจบแค่นี้เหรอ มันเป็นเกมแนวเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องแบบจ๋าเกินไปอะ แล้วแบบ ต้องเข้าใจว่าฉากตัวละครมันน้อยอะ เนื้อเรื่องมันเยอะมาก มากสุดๆ และผมก็ค่อนข้างอ่อนภาษาอังกฤษ คือพอแปลจับใจความได้แต่ว่าเนื้อเรื่องหลักๆบางอย่างที่มันเป็นสำคัญอะผมไม่เข้าใจไง มันก็เลยบางอย่างมันไม่อิน อันนี้คือผมแค่รู้ประมาณว่า เราเป็นทหารผ่านศึก แล้วเหมือนเราจะฝันนะ ฝันว่าเรากับน้องชายเนี่ยตามหาน้องสาว เหมือนเป็นเรื่องที่ย้อนอดีตกลับมาหลังจาก ไม่รู้ว่าน้องเราจะตายไหมหรือว่าน้องสาวเราจะตายด้วยหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับการทานเลือดเรา แต่ที่แน่คือเราเจ็บเจียนตาย เนาะ <laughs> โอเค ใครเก่งภาษาอังกฤษเนาะฝากไปเล่น แล้วก็เอามาคอมเมนต์บอกด้วยว่าเรื่องเป็นไงต่อ ส่วนผม <laughs> โง่เกินไป ผมจะไปตั้งใจอ่านหนังสือ <laughs> โอเค เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย